ไปค่ะ ไปเฮงเล่าใส่เบ็ดไว้แล้วใส่เหยื่อไปแล้วก็กลับไปกินข้าววันนี้กลับมา เราบอกว่ามาดูนี่เร็วสันเบ็ดจมไปแล้วเฮ็ดจังไดล่ะบัดนี้ ไม่รู้จะได้ปลาหรือเปล่าไหนดูสิอุ้ยเนี่ยค่ะคุณผู้ชมบ่ได้เอาเลยเบ็ดจมลงไปแล้ว เนี่ยค่ะเขาสิเฮ็ดจังได๋สิเอาเบ็ดขึ้นมาได้เนี่ยขั้นเบ็ดแล้วดำๆเนี่ยค่ะจมลงไปในน้ำเอาไปเอาขึ้นมาเบิ่งบัดนี้จะเป็นจังไดเอาค่ะ เอาเดี๋ยวโทรศัพท์สิตกของค่ะสาขนาดลึกอยู่ค่ะลึก8 เมตรที่ว่าเคยถ่ายคลิปมันนะคะ
ดีมันไม่ดึงไปไกล
ดีมันไม่ลากลงไปกลางบ่อไม่งั้น จะทำยังไงเอาคันนี้เอาลุ้นช่วยกันค่ะว่าสิอันเป็นยังไงระวังตกเด้อเอาระวังหัวทิ่มลงไปในหัน เอา ตกตกตก ได้แล้วได้แล้ว ได้เบ็ดแล้วว่าแต่ว่าสิได้หยังขึ้นมากับเบ็ดหรือเปล่าบ่ฮู้ ฮะ อุ้ย ได้ปลาเส้นเอ็นมันอยู่ไหน เอาขึ้นมาเบิ่ง อุ้ยบ่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ก็คือมีตั้งเพราะว่านางเฝ้าเที่ยวนี้ไปกินข้าวนะคะเพิ่นหิวข้าวแล้ว อุ้ย แม่นอีหยังเบิ่งเบิ่งเอาขึ้นมาเบิ่งกันหน่อย โอ้นึกว่าตัวใหญ่ที่ไหนปลาอะไร เอากอขึ้นมาเลย
ปลาบึก
บึกบ่
ปลาบึกบึกน้อย
โอ้ยบึกหน่อยนี่ค่ะนี่ค่ะ
โอ้โหดึงคันเบ็ดลงไปในบ่อเลย
เออดึงซะจมแล้วดึงซะตกใจเลยแบบ ที่ไหนได้เป็นแค่บึกหน่อยตัวหนึ่ง เอาก็ยังดีค่ะ ขอบคุณหลายๆสำหรับการรับชมด้วยค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งปลาตรงนู้นแล้วกันไปใส่ตรงนู้นแล้วกันมาจะตามไปยังไม่ปิดคลิป ไปดูว่าไอ้ที่อยู่ในถังนั้นวันนี้แปะเฮงได้อะไรมั่ง เพราะว่านุ่มบริทายแต่เริ่มต้นนะคะเพิ่งอันมาทายตรงนี้คิดว่าสิประมาณแต่ว่าอันเราว่าได้อยู่นะมาว่าสันแต่ว่าบ่ฮู้ว่าได้ปลาหยังเอาขึ้นมาดูสิ ว้าวไม่ธรรมดาอุ้ยแบบได้ปลา ปลาหยังก็เฮานี่ปลาตะเพียน
ปลาตะเพียน
ได้ตะเพียนยักษ์เบิ่งมือ
ฝ่ามือเพิ่มเลย
อุ้ยหมานหมานหมานโอเคอยู่มื้อนี้เราเฮาบ่มีอยู่มีกินแล้วรอดละมื้อนี้ได้ตะเพียน ได้ตะเพียนอุ้ยสองฝ่ามือยังบ่อันนี้เลยค่ะตะเพียนนี่ประมาณปีอยู่อะแปะนี่
ก็ น่าจะเลยปีอยู่
เลยปีอยู่โอเคค่ะขอบคุณหลายๆสำหรับการรับชม